สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับฟิล์มค่ะ ในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมค่ะทุกคน ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกสนานกับการเทรดหรือเปล่านะคะ น้องทองของเรานะคะ ก็คือโอ้โห sell มันมากนะคะ sell จนร้องขอชีวิตแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นสักทีนะคะ ยังไม่เปลี่ยนเทรนเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เทรนนะคะยังคงเป็นขาลงอยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดอย่างที่พาดูตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมคะว่าราคาเนี่ยสามารถทะลุแนวรับนะคะ ทะลุ demand ที่เราเนี่ย buy กันมาตลอดได้เหมือนกันนะคะ และทีนี้ราคาเนี่ยก็สามารถที่จะหลุดลงได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปถึง demand ถัดไปใช่ไหมคะ แต่อย่างที่ฟิล์มบอกทุกคนเลยค่ะว่าการที่เราจะ buy เนี่ยเราต้องรอ confirm นะ แล้วก็อาจจะต้องลดเสี่ยงด้วยนะคะ และก็เก็บกำไรสั้นๆด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นการสวนเทรนใช่ไหมคะ แผนหลักของเรานะคะยังคงเป็นการเทรด sell อยู่นะคะ แล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ แผนเป๊ะอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห 1896 นะคะ เป็นไงคะ ปลายไส้มากๆเลยนะคะ ก็หลายๆคนนะคะ น่าจะทำกำไรกันได้นะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครทำกำไรได้นะคะ จากคลิปที่ฟิล์มมาอัดให้กับทุกคนอย่างเงี้ยนะคะ มุมมองทองคำแบบนี้เนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ ว่าได้กำไรนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับฟิล์มเนาะ โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราจะเทรดยังไงต่อดีนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปดูกราฟกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน และนี่นะคะ ก็เป็นกราฟทองคำนะคะ ใน 1 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวฟิล์มจะขยับไปดู time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนี่ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนมาดูตั้งแต่ week กันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ เราจะต้องดูด้วยว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แท่งเทียนปิดยังไงนะคะ โอ้โห ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ ที่ฟิล์มบอกว่ามันหลุด demand นี้มันหลุดแนวรับสำคัญตรงนี้ใช่ไหมคะ หลุดลงมาได้นะคะ แน่นอนทุกคนดู week นะคะ week ก็จะกลับมาตีลง เห็นไหมคะ week เนี่ย2สวิงตีลงแล้วนะคะ high ต่ำลงต่ำลงต่ำลงเช่นเดียวกัน ดูง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าเฮ้ยมีแรงขายเข้ามาเยอะอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมองได้เนาะ เพราะมันตีลงใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมี demand อยู่อันนึงนะคะ ที่เป็น demand ที่สำคัญมากๆค่ะทุกคน คือ demand นี้ นี่ด้านล่างนี้เลย ทำไมถึงสำคัญนะคะ เพราะว่า demand เนี่ยค่ะ เป็นจุดที่ส่งราคาขึ้นไปทำ all time high นั่นเองนะคะ เป็น demand นะคะ ที่ส่งราคาขึ้นไปทำทองคำเนี่ยราคาสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีนัยยะนั่นเอง ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแน่นอนค่ะ เราจะหาจังหวะในการเทรด buy กัน โอเคไหม มันมีนัยยะ มันหมายความว่าเฮ้ยจุดเนี้ย มันมีคนซื้ออ่ะ มันมีเจ้า มันมีรายใหญ่ที่ดันราคาขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฟิล์มเชื่อว่าตรงนี้จะมีออเดอร์ที่หลงเหลืออยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าลงมาเรา buy แน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอจังหวะกันอีกทีนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะลงมาถึงวันไหน โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ day trade ใช่ไหมคะ เราก็ต้องย่อยไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะคะ เพื่อหาจุดเข้าเทรดที่มันแม่นยำใช่ไหมคะ มาดู day เนี่ยยังคงเป็นขาลงเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็มีแนวต้านด้วยเนี่ยแนวต้าน 2 อันเนี่ยที่ฟิล์มตีไว้นะคะ เส้นสีส้มใช่ไหมคะจุดแรกเนี่ยแถวแถว1903 นะคะ แล้วก็จุดที่2เนี่ย1920 ถ้าเกิดว่าราคาสามารถชนะต้านแรกไปได้ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 1920 ได้นะคะ เป็นต้านถัดไปเนาะและ swing high ล่าสุดของ Time Frame Day นะมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ โอ้หมายความว่าไงคะ หมายความว่าถ้า Day เนี่ยจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นเนี่ย ถ้าไม่ชนะ high นี้ โอเคไหมคะ ก็ต้องกลับมายก high ยก low ให้ได้แบบนี้ ถึงจะกลับเป็นขาขึ้น แต่ถ้ายังไม่เกิดภาพนี้แน่นอนค่ะ ยังคงเป็นขาลงอยู่และหน้าเทรด sell ก็จะยังคงได้เปรียบ โอเคไหมคะ ใช่นะคะ ยังได้เปรียบอยู่จนกว่ามันจะชนะ โอเคไหม ขึ้นมาถึง 1920 ก็หน้าเทรด sell ยังได้เปรียบอยู่นะ อย่าโดนหลอกนะคะ เพราะบางทีอ่ะบางคนเนี่ยกราฟแบบโหพุ่งแรงๆ หรือทุบแรงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วลืมดูเทรนด์ การดูเทรนด์เนี่ยไม่ได้ดูจากการที่ราคาทุบแรงหรือว่าพุ่งแรงนะ เราต้องดูว่ามันเป็นโครงสร้างตามรูปแบบของการเป็นเทรนด์หรือเปล่านะคะ ซึ่งฟิล์มสอนดูเทรนด์อยู่นะคะ ในคลิปสั้นๆใน TikTok นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ติดตามเราใน TikTok นะคะ ไปติดตามได้นะคะ Bravo Trade Academy นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ง่ายๆนะคะ ใครชอบดูแบบเอ้ยชอบสั้นๆนะ1นาที 3 นาทีอย่างเงี้ย อย่าลืมไปติดตามที่ TikTok ของเรานะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ มาให้กับทุกคนเสมอเลยนะคะ อ่ะ นั่นแหละทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นขาลงใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาจังหวะในการเทรด sell เนาะ ย่อยต่อค่ะ มาดูซิว่ามี supply zone ตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็น supply zone ที่เราตีกันเอาไว้ แล้วก็ sell กันเมื่อวันศุกร์ โอ้โห นี่เส้นสีฟ้านี้ อันนี้คือแผนเนี่ยที่พิมพ์ไว้ให้ตั้งแต่วันศุกร์ยังไม่ได้ลบเลยนะคะ ให้ดูว่าความเป๊ะ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวเสกกราฟอีกแล้วนะคะ เนี่ยทุกคน โอ้โห ลงแบบสวยมากนะคะ เกือบทำ new low นะคะ มาถึง low เดิมเลยอย่างนี้นะคะ ก็งดงามนะคะ เก็บกำไรกันไปนะคะ เป็นพันจุดนะคะ จากจุดนี้เนาะ ก็สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยฟิล์มก็มีสัญญาณเทรดให้กับทุกคนในห้อง Telegram ด้วยใช่ไหมคะ ก็ TP กันไปนะคะสำหรับแผน sell ทองนะคะ ทีนี้วันนี้ค่ะ แน่นอนโซนเนี่ยยังคงอยู่เห็นไหมโซนนี้นะคะ ราคายังไม่สามารถที่จะทะลุได้เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนนะตีเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีโซนบนตรงนี้เห็นไหมคะ ที่ราคายังไม่ถูกขึ้นมาใช้เลย ถ้าวันนี้ขึ้นมานะ บอกเลยว่า sell ได้นะคะ ซึ่งราคาที่วันนี้ฟิล์มเล็งไว้นะคะ ทุกคนนี่1,900ค่ะ จำง่ายๆเลย1,900ถ้าขึ้นมานะ เจอฉันแน่นะคะ เจอฉันแน่ๆเลยจริงๆนะคะ ตรงเนี้ยโอเคนะ เพราะฉะนั้นแผนหลักเราวันนี้นะคะ ตรงนี้แหละทุกคน1,900นะคะ ถ้ามันขึ้นมาจริงๆนะ โอเคไหมแต่ถ้ามันไม่ขึ้นมา เมื่อวันศุกร์เนี่ยมันสร้างโซนใหม่อีกหนึ่งโซนค่ะทุกคน จะเป็นโซนนี้เนี่ยที่ราคากำลังทดสอบอยู่เลยนะคะ เป็นโซนใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ จุดนี้เนาะ แต่ตอนนี้ฟิล์มกำลังรอ ดูสัญญาณบางอย่างก่อนตรงนี้นะคะ ว่าสามารถที่จะ sell ได้ไหมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันถูก demand ดันขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วมันก็ลงไปทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าและนิดนึงนะคะ แล้วดันขึ้นมาแบบนี้มันมีโอกาสที่จะไปข้างบนได้อยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอ confirm กันนะคะสำหรับโซนนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณ confirm เดี๋ยวฟิล์มจะส่งให้อยู่แล้วนะคะใน Telegram แต่ถ้าไม่ได้ส่งให้หมายความว่าเฮ้ยจุดนี้มีความเสี่ยงไปรอข้างบนดีกว่า โอเคไหมคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเข้าห้อง confirm สัญญาณเทรด Telegram นะคะ สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะ เข้าฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ ทุกคนเพียงแค่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีพอร์ตกับโบรกเกอร์ XTB นะคะ แล้วก็มียอด balance ในพอร์ตนะคะ แล้วก็มีการเทรด active อยู่ตลอดเวลา ก็จะสามารถอยู่ใน Telegram ของเราได้ เรื่อยๆ ตลอดไป โอเคไหมคะ มันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่ ใครสนใจก็ทักแอดมินไปแล้วกันนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปง่ายๆค่ะ หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบนะคะ และเรามีโซนที่รอ sell อยู่ 2 โซน ก็คือโซนนี้ โซนที่ 1 นะคะ แล้วก็โซนข้างบนที่ 1,900 อีก 1 โซนนะคะ ถ้าแพ้โซนแรกไปไปรอโซน 2 ถ้าแพ้โซน 2 โอ้ งั้นน่าจะต้องเปลี่ยนมา buy แหละ โอเคไหมคะ คือให้ทุกคนแบบเล่นเป็นด่านๆไปนะคะ อย่าปล่อยลากเด็ดขาด เพราะว่าบางคนน่ะมี mindset ที่ว่าจะปล่อยวาง SL ทำไมในเมื่อเดี๋ยวมันก็กลับมานะคะ ใช่ค่ะ บางครั้งมันกลับมานะคะ แต่บางครั้งมันไปแล้วไปรับไม่กลับมานะ มันไปเลย มันเปลี่ยนเทรนโดยเฉพาะช่วงที่มันเปลี่ยนเทรนน่ะทุกคน มันไปเลยนะคะ มันไม่กลับมาหาเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าฝังความคิดผิดๆ อย่าฝัง mindset ผิดๆ ให้กับตัวเองนะคะว่า เฮ้ย ไม่ต้องวางหรอก SL เดี๋ยวมันก็กลับมา คำพูดนี้นะคะ ลบมันออกไปจากสมอง เดี๋ยวนี้เลยนะคะ มันไม่ใช่ความคิดที่ถูกนะพิมบอกเลยนะคะ โอเคไหม สิ่งที่ถูกต้องนะคะ จริงๆ มันก็จะบอกว่ามันถูกหรือผิดมันก็ไม่ใช่จริงๆการเทรดมันคือศิลปะใช่ไหมคะ แต่ถ้าในมุมมองฟิล์มนะ จากประสบการณ์ของฟิล์มเองนะ ฟิล์มจะแนะนำให้เล่นเป็นแผนๆ เป็นด่านๆ เป็นโซนๆไป แพ้แผนแรกยอมไปก่อน แล้วหาแผนใหม่ดีกว่า เพราะจากประสบการณ์จากที่แบบเฮ้ยเราก็ฝึกเทรดมาเนาะแบบ ลองมาหมดแล้วอะทุกคนจริงๆ ลองมาหมดแล้วทั้งแบบเฮ้ยไม่วาง SL ลองดูสิมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมันกลับมาไหมนะคะมันกลับมาค่ะ บางที แต่บางทีมันไปเลยจริงๆ แล้วพอร์ตเรารับไม่ไหวแล้วมันก็แตกไปก่อนที่มันจะกลับมา ถามว่ามันกลับไหมมันกลับค่ะ แต่พอร์ตเราไม่อยู่แล้ว <laughs> โอเคไหมทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้า อยากได้คำแนะนำจากฟิล์ม ทำตามนี้นะคะ วาง SL ดีกว่านะคะ แล้ว แพ้ไปค่อยมาหาแผนใหม่ โอเคไหมคะ เราจะไม่ติด bias ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่วาง SL อ่ะ เราจะแบบโหโคตร bias เลย ต่อให้มันแบบเป็นเทรนขาขึ้นไปแล้ว เราก็ยังจะ bias ให้มันลงให้ได้นะคะ เพราะกูติด sell อยู่ <laughs> get ไหมนะคะ ใคร get พิมพ์ get มาหน่อยนะคะ หรือใครเคยเป็น พิมพ์เคยเป็นมานะคะ พิมพ์บอกเลยว่าวิธีเนี้ยดีสุดแล้วนะคะ ผ่านการแบบว่า ผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรต่างๆของฟิล์มมานะคะฟิล์มแนะนำทุกคนแบบนี้ละกันนะคะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคอย่างอื่นที่จะมาช่วย support หรือเฮ้ยเราทำแบบนี้แล้วมัน work อ่ะก็โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันทำแล้วผลมันไม่ได้ดีเลยแสดงว่าคุณต้องเปลี่ยนแล้วล่ะโอเคไหมคะก็สำหรับแผนวันนี้นะคะก็ง่ายๆสั้นๆประมาณนี้ละกันถ้าเกิดว่าจะ buy เนี่ยกลางทางฟิล์มยังไม่มีอะไรให้ buy นะคะถ้าจะ buy ต้องมารอข้างล่างมารอ demand ตรงนี้ข้างล่างนะคะราคาตั้งแต่1880ละกันนะคะมารอด้านล่างนี้ดีกว่านะคะกลางทางยังไม่มีตอนนี้ก็ยังคงเน้นหน้าเทรด sell เป็นหลักอยู่ดีค่ะโอเคค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องของเรานะคะกดติดตาม Bravo ในทุกแพลตฟอร์มนะคะจริงๆเรามีทุกแพลตฟอร์มอ่ะทุกคนแพลตฟอร์มอะไรที่นึกออกเรามีหมดนะคะก็อย่าลืมลองไป search ดูแล้วกันนะคะแล้วก็ฝากติดตามในทุกแพลตฟอร์มด้วยแล้วกันเนาะทุกคนอ๋อฟิล์มลืมไปได้ยังไงมีเรื่องนี้อยากจะบอกทุกคนนะคะจริงๆประกาศไปแล้วนะคะทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้งหน้าเพจของฟิล์มเองนะคะใครยังไม่ได้ติดตามเพจของฟิล์มฟิล์มมีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะคะทุกคนชื่อว่าฟิล์ม Bravo โค้ชฟิล์มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ปิ้งนี่นะคะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยเนาะและที่จะบอกทุกคนก็คือตอนนี้ฟิล์มเปิดคอร์ส private นะคะ private เนี่ยจะรับแค่ประมาณ 3-4 คนเท่านั้นแหละนะคะคือขอคนที่แบบจริงจังโฟกัสแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าจะสำเร็จจากการเทรดทองจริงๆนะคะมาเรียนกับฟิล์มค่ะฟิล์มจะปั้นให้คุณนะคะสามารถที่จะวางแผนเทรดได้แบบฟิล์มแบบเนี้ยนะคะวางแผนเป๊ะๆแบบเนี้ยได้นะคะแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณนะคะจะเป็นเทพเทรดทองคนถัดไปนะคะเป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าพ่อเทรดทองนะคะเป็นสายเสกได้แบบที่ฟิล์มทำได้นะคะซึ่งในคอร์สเนี่ยก็จะมีอาจารย์เต้ยนะคะคอยประกบแล้วก็คอยพูดคุยกับทุกคนด้วยตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มมากๆแน่นอนนะคะใครสนใจนะคะคอร์ส private ของโค้ชฟิล์มนะคะสอนเทรดทองนะคะ Bravo Gold Strategy นะคะก็สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าสมัครมาแล้วได้เรียนทุกคนนะคะสมัครมาแล้วต้องรอสัมภาษณ์ก่อนนะคะโอเคไหมถ้าสัมภาษณ์ผ่านค่อยโอนเงินนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจรีบทักแอดมินไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะเรามาเจอกันตัวเป็นๆนะคะแบบเคี่ยวให้แบบ เน้นๆแน่นอนนะคะ confirm นะคะโอเควันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ